สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มาต่อที่เรื่องของราคาน้ำตาลกันบ้างครับ ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยหลังจากที่รัฐบาลมีการอนุมัติขึ้นราคาแล้วนะครับขายแล้วก็ไม่มีการคุมราคาขายปลีกด้วยครับ ล่าสุดทางพรรคประชาธิปัตย์ครับมีการเสนอรัฐนะฮะคุมราคาน้ำตาลอย่างจริงจังครับ อย่าให้มีการกักตุนแล้วก็พร้อมแนะนะครับว่าให้เร่งบังคับใช้ภาษีความหวานครับเหตุคนไทยเนี่ยเป็นเบาหวานกว่า 3 ล้านคนแล้วนะครับ ในประเด็นนี้นะครับนายพิสิทธิ์ ลี้อาธรรมครับอดีตสสบัญชีรายชื่อ และประธานนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ครับมีการแถลงเรียกร้องนะครับให้รัฐบาลที่กำลังแก้ไขปัญหาราคาน้ำตาลทรายแพงเนี่ยให้ปลอดจากการกักตุน และควบคุมราคาขายปลีกไม่ให้ขายเกินครับราคาที่กำหนด เนื่องจากตลาดภายในประเทศยังมีลักษณะการกักตุนน้ำตาลทำให้ราคาขายปลีกตามร้านทั่วไป ขยับขึ้นเกินราคาควบคุมครับและยังไม่เห็นความชัดเจนของการแก้ไขเชิงโครงสร้าง และสร้างความเป็นธรรมให้แก่ทุกฝ่ายด้วยฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนคุณพิสิทธิ์กันครับ
การดูแลให้ ราคาที่ประกาศเนี่ยได้มีการปฏิบัติจริง นะครับไม่ให้มีการกักตุนหรือว่าโกงราคา นอกจากเรื่องของราคาที่เป็นเรื่องเฉพาะหน้าเนี่ยนะครับ ทางพรรคก็อยากจะขอ ให้รัฐบาลนะครับได้ ดูแลปัญหาโครงสร้างของ อ้อยและน้ำตาลนะซึ่ง เราก็มีทั้งหมด 5 ประเด็นด้วยกันที่จะขอเรียนเสนอนะครับ
ครับโดยประเด็นที่เสนอนั้นนะครับประกอบไปด้วยครับการขอให้รัฐบาลเร่งรัดบังคับใช้พรบอ้อยและน้ำตาลที่ยังไม่มีการปฏิบัติตามนะครับโดยผลักดันให้มีการแบ่งผลประโยชน์ ระหว่างชาวไร่อ้อยกับโรงงานที่เป็นไปตามกฎหมายครับเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้มีผลผลิตที่สูงขึ้น ปรับวงเงินเพิ่มหมื่นล้านบาทครับอัตราดอกเบี้ยเงื่อนไขผ่อนปลนมากกว่านี้ เพื่อให้ชาวไร่อ้อยสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้มากขึ้น รวมถึงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการตัดอ้อยสดแทนการเผานะครับเพราะมีผลเสียราคาอ้อยลดลง ไม่ได้รับเงินชดเชยจากรัฐ และยังเป็นบ่อกเกิดของฝุ่น PM10 และ PM 2.5 ด้วยครับขณะเดียวกันครับทางรัฐบาลก็ต้องมีการสนับสนุนอุตสาหกรรมผลิตเครื่องจักรที่ใช้ในบ้านตัดอ้อยนะครับทดแทนการนำเข้าเครื่องจักรเก่าจากต่างประเทศ และส่งเสริมการปรับเปลี่ยนระบบขนส่งอ้อยด้วยรถบรรทุก เพื่อการขนส่งด้วยระบบรางแทนนะครับแก้ปัญหาเขาเรียกว่าบรรทุกเกินน้ำหนักทำลายถนนนะฮะทั้งนี้ยังเรียกร้องให้รัฐบาลนำเรื่องภาษีความหวานที่ทางสสสเนี่ยเริ่มต้นไว้นะฮะมาต่อยอดครับเพื่อให้ประชาชนระมัดระวังเรื่องการบริโภคอาหารที่มีความหวานเกินสมควรครับอีกข้อมูลที่น่าสนใจก็คือแม้ราคาน้ำตาลในประเทศช่วงที่ผ่านมาปรับขึ้นไปกิโลกรัมละ 26-29 บาทครับแต่กำไรเนี่ยกลับเทไปอยู่ที่โรงงานน้ำตาลเพียงฝ่ายเดียวครับชาวไร่อ้อยยังได้การคำนวณราคาอ้อยหน้าโรงงานที่ 15-20 บาทเช่นเดิม ส่วนต่างถึง 3-4 บาทไม่ได้ถูกคำนวณเป็นรายได้ในระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายครับที่ใช้ระบบ 70-30 ชาวไร่อ้อยนะครับแล้วก็ผลตอบแทนจากราคาอ้อยสัดส่วน 70 และโรงงานน้ำตาลครับผลตอบแทนการผลิตสัดส่วน 30 ครับและปีนี้ถือเป็นปีแรกนะครับที่เกิดปรากฏการณ์ราคาน้ำตาลทรายในตลาดโลกเนี่ยสูงกว่าราคาน้ำตาลทรายในประเทศครับตั้งแต่ประกาศลอยตัวในปี 2561 นะครับก็ถือเป็นการบ้านใหญ่ของหลายกระทรวงโดยเฉพาะ 2 กระทรวงก็คือกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงอุตสาหกรรมครับที่ต้องหาจุดร่วมกันให้เกิดผลประโยชน์อย่างครอบคลุมทั้งเรื่องเศรษฐกิจการค้าทั้งในและต่างประเทศรวมถึงสุขภาวะของผู้บริโภคด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าราคาปรับขึ้นไปแล้วนะฮะก็ต้องเตรียมตัวกันแล้วก็ทางประชาธิปัตย์เองก็อยากจะเสนอว่าให้มีการควบคุมให้มันดีกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องของการกักตุนราคาแล้วก็กักตุนน้ำตาลนะครับซึ่งถือว่าทำให้พ่อค้าได้เปรียบผู้บริโภคนะครับ